สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oatdelta_Official นะฮะวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด ใน Minecraft 1.16 โอเค ผมเปิด bonus chest ไว้ โอเค ก็จะได้ของมาประมาณนี้ได้ stick มา 21 ขนมปัง 3 แอปเปิล2 pickaxe หิน 1 ไม้ acacia 3 torch 3เพราะว่ามันเป็นที่แบบนี้นะ torch อีกอันหนึ่งก็น่าจะ มันน่าจะใส่ไม่ได้ เราเกิดกันที่ biome taiga โอเค taiga โอเค ตัดไม้ครับผมเอาชีวิตรอดคืนแรกทุกคนน่าจะรู้ดิ เอาชีวิตรอด Minecraft มากันกี่เวอร์ชันก็ตัดไม้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ Ocean Nether หรือยกเครื่องใหม่ Villager หรือว่าจะเพิ่มผึ้งเข้ามาเราก็ต้องตัดไม้ครับผม ถ้าเสียงรบกวนผมขออภัยด้วยนะครับ ผมใช้โทรศัพท์อัดเสียงนะฮะ ผมมีปัญหากับอีโปรแกรมผมอยู่ ผมตั้งค่าไม่ถูกหรือยังไงนี่แหละ ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งนั่งแหกปากอยู่คนเดียวไป 20 นาทีครับผม เสียงไม่เข้าครับผม ก็อัดใหม่ โวใหม่ด้วย โวนั้นก็ได้ลบไปนะครับผม เล่นจนแบบว่าข้ามคืนแล้วอะ <laughs> คิดดูแล้วกัน โอเค คือไบโอมเนี้ยมันเป็นป่าไทก้านะก็จะมีแต่เนี่ย ไม้ spruce rock เฮ้ยนี่ไง ผมรู้สึกผมได้ที่อยู่บ้านละ แต่ว่ามันจะดีเหรอ ทำตรงนั้นอะ ไม่ก็ อู้ใจซีด โอเค ตัดไม้ไปเรื่อยๆแล้วกัน ตัดไม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างบ้านบนดินเอา โอเค ครั้งนี้ก็จะทำเหมือนเดิม บ้านเอาชีวิตรอดที่ใช้ตั้งแต่ 1.15 ยัน 1.16 และคาดว่าจะใช้ไปยาวๆ ไม่รู้สิ เป็นแบบบ้านที่ผมรู้สึกว่ามันสร้างง่ายและแบบ มันอยู่ได้อะ นึกออกไหมทุกคน มันอยู่ได้ เราก็เลยแบบว่า อยู่แบบนี้ไป เราก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับผม อาจจะมี creeper บึ้มบ้านบ้าง มั้ง <laughs> ไม่มีนะ creeper เราจะไม่พูดกันตั้งแต่ EP แรก บ้านเราจะไม่บึ้มตั้งแต่ EP แรก ไม่งั้นมันจะเป็นรางร้ายยันไปแบบรางร้ายจนถึง ไปดีเอ็นอะ แหลกแหลกแหลกถ้าแหลกขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าจะสร้างบ้านกันอยู่แถวนี้ ไหมเพราะว่าแถวนี้มันคือสปอน โอเค เฮ้ยตรงนี้น่าสนใจตรงนี้แล้วกันตรงนี้แม่งเลย โอเค เอาอันนี้มาทำเป็น crafting table แล้วก็ทำสติ๊ก โอเค แล้วก็เอา โอเคปึ๊บมาทำไม้แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะขุดก่อน ขุดก่อนนะ3คูณ3ครับผม นี่และนี่คือเราอยู่กลางป่าไทก้าเลยไง โอเคปึ๊บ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 เดี๋ยวต้องไปหาทรัพยากรบ้านนู้นด้วยตรงนู้นด้วย ไม่รู้นะว่าใครสร้างแบบไหนแต่ผมสร้างแบบนี้ ไม่รู้สิผมชอบการสร้างแบบนี้ มันประหยัดงบไหมมันก็ไม่ค่อยประหยัดงบสักเท่าไหร่ ผมแบบเน้นเร็วอยู่อย่างเดียว ไม่ค่อยเน้นใช้งาน ปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราไปขุดหินแป๊บหนึ่ง หลายๆคนเห็นว่าตรงนี้มันมีถ้ำมีถ่านมีอะไรพวกนี้ก็จะมาขุดถ้ำตรงนี้แหละ แป๊บนึง อ๋อวัวตกใจหมด เราจะพยายามเอาชีวิตรอดให้ได้นะในคืนแรกไม่งั้นเราก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วถูกปะ เอาชีวิตรอดคือแต่สโตนเอจเพิ่งขึ้น สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปแรก คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oatdelta_Official นะฮะ ปุ๊บถ่านนะฮะ ไม่ว่าคุณจะอยู่แบบว่าเริ่มเกมหรือว่า นานแล้วนะถ่านก็สำคัญนะฮะ สำคัญมากๆ ใช้ในการทำทอชนะฮะ เผาอาหาร ใช้คำว่าเผา ปิ้งอาหาร ต้องใช้คำว่าปิ้ง โอ้โห เผาอาหารไม่เกี่ยม อร่อยกันเลยทีเดียวมะเร็งถามหา นะ ยังมันมืดใช่ไหมแป๊บหนึ่ง ทัชมา ทัช โอเค ตรงนี้เคลียร์ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เราอย่าเพิ่งขุดอะไรมากถ้ามีเสียงเตือนเสียงตันขออภัยด้วยนะฮะ เสียงสั่นเนี่ยไม่ใช่เสียงตัน เฮ้ยเพิ่งเห็นนะตรงนี้มีถ้ำแป๊บแป๊บแป๊บ อะไรเตือนวะ Lazada เหรอ ผมยังดูไม่ได้แป๊บ ปึ๊บโอเคเอาถ่านเอาถ่านเอาถ่าน เราเป็นคนเอาถ่านอ๋อถ่านเราไปทำท้อนนี่หว่าก็ว่าถ่านหายไปไหนหมด โอเค พรุ่งนี้คลิปหน้าทำอะไรดีทุกคน เม้นคลิปอยากให้ทำอะไรเม้นหน่อย ไม่รู้จะทำอะไร ขุดเหมือง ถางป่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ปุ๊บปัก มันเริ่มจะมืดหรือยัง โอเคกำลังจะมืดขอไม้อีกสักต้นหนึ่ง ขอไม้อีกสักต้นหนึ่ง โอเคกลับบ้านฮะ ไปสร้างบ้านสร้าง กระต๊อบสร้างต่อให้เสร็จ สร้างกระต๊อบเราต่อให้เสร็จ ปึ๊บไม้สปูดกับสติ๊ก ทำอะไรทำอะไรทำ เตาเฟอร์แนน ผมรู้แล้วอะไรเตือนแก๊ปเตือนเตือนจังเลยแกร็บ ชีวิตดีเมื่อมีแก๊ปเขาไม่ได้จ่าย ขวานขวานเราไอ้วัตถุขวาน แล้วก็ไม่ทันจะไม่ทันไรแก่ เจ้าเราก็ไม่ได้แก่มากลืมแล้วฮะ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละ ไปเอาทราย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  ไหนๆก็ไหนๆก็ว่างละว่าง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  ว่างปึ๊บขอโชเวลหน่อย วายโอ เคครับผม อย่างที่ผมบอกไม่เคยบอกหรอกแต่ก็ คืนแรกพยายามอย่าเพิ่งวิ่งแต่กี้ผมวิ่งไปละ นิดนึง พวกนี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจเลย โอเค ต้องการแค่นี้แหละ ความจริงเราต้องการแค่6ก้อน เราขุด11ก้อน อย่างที่รู้กันเราจะเอาทรายไปทำเป็นกระจก นะครับผม โอเค เราวิธีการเผาทำกระจกนะฮะ เอาทรายไว้ข้างบน เอาเชื้อเพลิงไว้ด้านล่างฮะ โอเค แล้วเราทำกล่องเพิ่มอีกอันนึง แป๊บผม คราฟผิด ปึ๊บ ข้างบนก็ อย่าเพิ่งตกแต่งแล้วกัน ผิด แป๊บ ตืบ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  ถามว่าไม่บู๊เหรอ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ เรายังไม่มีอะไรเลยจะให้ไปบู๊แล้วเหรอ รอก่อนสิ มีได้หรือยังไง โอเค จก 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 โอเค กระจก6อันครับ แบนจะได้กระจกเรียบ แปะ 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 เป้าหมายวันนี้คืออะไร เอาชีวิตรอดให้รอด เอาชีวิตให้รอดคืออะไร เอาชีวิตรอดให้ได้ในคืนแรก ติ๊กเก็บ เก็บ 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 เก็บแม่งให้หมด เก็บให้หมดไปเลย เก็บให้หมดไปเลย เอาของที่จะใช้บางอย่างออกมา เอาสติ๊กออกมา1อัน เอาอันนี้2อัน ทำดาบ จะไป อันนี้นิดหน่อย เอามานิดหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ท็อตเราต้องการอีกนิดนึง โอเค อันนี้ก็ มีอะไรให้เผาไหม ไม่มี ทำฐานเพิ่ม ไม่เอาดีกว่า กระจกเก็บไว้ และนี่คือไบโอมป่าสปูซด้วยไง จอด มันคือป่าสปูซซึ่งเรา อาจจะไม่ค่อยถนัดกับไบโอมนี้สักเท่าไหร่ เราอาจจะย้ายบ้านไปไบโอมอื่นไหม เราค่อยคิดละกันเนาะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสมควรที่เราจะออกไปสร้างบ้านนะ ตอนนี้ก็อยู่แถวๆนี้ไปก่อน แล้ว monster ไปไหนหมด ปิด monster ไว้ได้ไง ก็ normal monster จ๋า where are you พวกเองไปไหนหมด โอเค มันไม่อยู่ ดีแล้วฮะ เราจะได้ปักท็อตแถวนี้ให้แม่งสว่างไปเลย แล้วก็ประกาศศักดาให้รู้นะว่าแถวนี้ใครใหญ่คำพูดจากแท็กเกิล4826 แฮ่ โอเค ใครดูช่องพี่แท็กบ้าง คอมเมนต์หน่อยฮะ อู้นี่ไงมาละ ตัวเขียวๆเพื่อนพี่แท็กนะ เขาชื่อ Creeper อู้นั่นไง นั่นไง วัวพาเพื่อนเขียว อู้ ตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่ง แปะ เฮ้ย เดี๋ยว หาทางหนีที่ได้ก่อน อู้ อย่านะ Monster Hunter ได้ gunpowder เก็บไว้ก่อนนะ gunpowder มันมีความจำเป็นนะในการหา gunpowder มีความสำคัญนะผมในการหาแร่ใน Nether เขาเรียกว่า Netherite นะฮะ ซึ่งมันเป็นแร่ที่โดนระเบิดไม่เป็นไรฮะ แล้วก็จะใช้ TNT ในการหา แล้วก็สะสม gunpowder ไว้ก่อน เฮ้ย ทำไมป่า spruce มันมีแต่ creeper วะ เฮ้ย ไฮ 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 ตกใจหมดเลยวัว วัวจ๋า ฉันตกใจนายหมดไร อุเม โอเค ปัก torch ครับผม เนี่ยเราเจอแต่ creeper อย่างตะกี้กี่ตัว 4 ตัวหรือเปล่า 4 หรือ 3 ตัว แต่ว่าไม่เจอตัวอื่นเลย เดี๋ยว โอเคนะฮะ แผนคลิปต่อไปนะครับผมมีอยู่ 2 แผนก็คือสำรวจพื้นที่นะครับผมเหนือใต้ออกตก แล้วก็ขุดเหมืองทำอะไรดี นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะรู้เองว่าผมจะทำอะไร แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะผมไม่มั่นใจว่าหญ้า2บล็อกเนี่ยมันให้ seed กันแล้วหรือเปล่าเรา เดี๋ยวนี้เก็บ seed ไปก่อนทำไมเราไม่เอาดาบมาวะไม่ทันละ โอเค ทำเป็นเพลงแบบนี้มันใช่เพลงไหม อุ๊ยนั่นไงเราเจอเพื่อนละ เป็นไงล่ะอยากเจอตัวอื่นที่ไม่ใช่ creeper โอเคครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงล่ะอยากเจอเป็นไงล่ะอยากเจอ monster ตัวอื่นนอกจาก creeper นั่นไงนั่นไงทีนี้มันมา2เลยว่ะ ตอนที่เราไม่อยากให้เจอ โอ้ spider jockey เออ เออ อู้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 จะตาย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กิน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  กิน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 แอปเปิลแอปเปิลเอ้ยไม่ใช่แอปเปิลขนมปังขนมปังขนมปัง โอ้จะตาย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 แมว ผมว่ามันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลด โอเคออกไปไฟไหมออกไปไฟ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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนออกมามึงออกมาอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะไปแล้วมั้ง โอเคเจอตัวเจอตัวโอ้ ยังไง skeleton ใส่บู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  นิดนึงนิดนึงนิดนึงใส่บูนิดนึง โอ เคฝนตก ฝนตกตั้งแต่คืนแรก very good ซึ่งการหาของดีๆฮะ ก็ AFK Fishing มันโดน nerf ไปใช่ไหม เราก็น่าจะทำอย่างอื่น หาอย่างอื่นทำแทนแล้วล่ะฮะ อือฮึ โอเคนะฮะ part หน้าเนี่ยเราจะ ผมคิดออกละไม่ลงเหมืองละ ตัดต้นไม้แถวนี้ นะฮะนอกจากจะลงเหมืองอย่างเดียวแล้วก็จะมีตัดไม้อย่างนี้ด้วย เราจะตัดไม้แล้วก็ลงเหมืองกันใน part หน้า <sighs> เหนื่อยเหมือนกัน นะ เดี๋ยว เตรียมพื้นที่ทำฟาร์มด้วย นะครับผมเสียวก็ตัวเหนื่อยเพิ่งเรียนมาโอ้นี่มัน 5:30มันทำอะไรไม่ได้แล้วฝนตกออกไปเดี๋ยวไม่สบาย โอเค ก็ผมทรัพยากรตอนนี้เรามีประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยอันนี้ต่อละกัน กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย จะเช้าละ โอเคเดี๋ยวเรา จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เราได้บ้านหลังแรกแล้วนะคลิปหน้าเราจะทำการตัดไม้ครับผมแล้วก็จะลงเหมืองแล้วก็เตรียมพื้นที่ทำฟาร์มด้วย โอเคแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Oatdelta_Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง Oatdelta_Official และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมคลิปเป็นคนแรก นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย